สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้อง น้องแกมโทรหาน้องเท็น ใครโทรหาใคร
ไม่บอก
อ้าวคิดถึงแกมบ่
ไม่ไอ้แก้มมันโทรหา
ไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ แกมโทรหานะ อ้าวทำไมเสียงพาสวด
ไม่ใช่
<laughs> แกมไปไหนไปวัดบ่
ไม่รู้ วันนี้วันอะไรเหรอ วันที่ตก วันนี้ไม่มีวัดหรอก
บรรยากาศยามเช้าๆ
ไปดูลูกแพะไป
ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกสองตัว
มาแล้วไปไปดูลูกแพะ ไปดูแพะ
ไปดูว่า คอกไก่ยังไม่เสร็จเลยนี่ โอ้ยเวียกหลาย พี่เทนเราอย่าวางอย่ามาเตะน้ำตรงนี้ออกนะลูกเด้อ
ไม่ได้หรอก
ฮะ
เป็นว่าเรามันแน่น
มันแน่นแล้วใช่ไหมลุง
นั่นแหละ
อุ้ย ตัวอะไรวะนะ ตัวอะไร เหมือนหนอนเลยเบิ่งเบิ่ง เถียงนาพาสุขปอดเทนหอดใส่แล้วเนาะ ไข่มดแดงมันตึงหรือยังลุง
ไม่รู้เลย
ที่เราไปแหย่ ยังไม่ได้เอาฝุ่นใส่แล้วเนาะอันอันพักอันนั้นนะพัก สงสัยสะอมเจ้านี่สิติดอยู่เฮ้ยเอ้ย เบิ่ง อันนี้สงสัยไม่ติดว่ะลุง
ทำไม
มันรู้สึกว่าหลวมๆไง
มันจะไม่นาน
บอก
ที่ไก่มาเกียร์นั่นน่ะ นี่ไก่ไข่
เนี่ย ใครมาถอนของเจ้าเลยเฮ้ย
ไก่มันเสียหรือเปล่า
เอ๊ะ อันนี้บวบหรือเปล่านี่ลุง
ใช่
ใช่ไหม
บูจ้ะ
อืม บวบ สะอมพอดีได้แกงใส่น้ำใหม่เธอหนึ่งลงมาแกงอยู่เที่ยงหน้าโลด
ต้องตัดทิ้งตัดอีก
ตัดกิ่งดอกไม้ให้มันเตี้ยๆได้ไหม
อืม ได้
พี่น้องเอ้ยหัวกับบ่ทันแล้ว เที่ยงก็หาก็ได้อันนี้เนาะเดี๋ยวสิไปให้เบิ่ง สิเฮ็ดหัวใหม่แล้วนี่ลุงเอ้ย เอาไม้ไผ่ตีได้ไหม เนาะ
ไม่ใช่ไง
น่าไม้ไผ่ที่นี่ไง ไม่ให้แม่มันเข้ามาไงเอาแบบทีๆนะ ดอกไม้ไว้บูชาท่านผู้ชมเว้ยนี่ก็ได้ ตอนหาสมาชิกใหม่แบะคลอดลูกอีกแล้ว โอ้ได้สองโตอีกแล้วมานนะฮะ ตอนนี้มันดอกหรือเปล่าลุง มันดอกบอกคือบ่พันทิ้มมันดอก สะอมหรือว่าผักขาผักขานะลุง ผักขาจ้ะ
ราคาได้อะไรนี่
สะอมนั่นแหละลาวเขาเรียกผักขา อืม อะไรว่าน้องแต่ก็เป็นประกาศนะว่ามูลซินมันนี่ได้ยินนี่ยัง
อืม
ฮะ
ยัง วันนี้วันอะไรล่ะ
ว่ามันมูลซินดิมันนี่
วันนี้หรือพรุ่งนี้ นี่วันที่ห้าวันพุธน่ะ
อืม
มันใส่อันหนึ่งวะอยู่ท่อม
ไม่สิงบ่ ไซส์ในในสวนแล้วก็มีอันหนึ่งสีขาวเนี่ย
ไหน เนี่ยที่เอามาจากสวนน่ะ
<coughs>
แต่นั้นมันแตก
หลังจากกินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยมื้อวานนี่พี่น้อง กำลังได้ เหี่ยวโค้งแล้วเนาะ มันไม่ห่างไปบ่ลุง มันบ่ห่างไปบ่ มื้อนี้ก็พักผ่อนมื้อหนึ่งพี่น้องวันพระ วันพระ ไม่เห็นค่ะ ผู้ใบม่วงป้าตัวดีเลยลงดึงลงให้แบะเนาะ ใบม่วงอ่อน ตะเวนยังบ่ขึ้นอยู่ เรือขี่ไพ่ หลังจากกินหมูกระทะแล้วเรียบร้อยเมื่อวาน ลุงไม่ยอมล้างไม่ยอมขุดคลองลงตรงนี้ให้มันถือต้นมะพร้าวอีกพอ ซื้ออันนั้นเนี่ยมาใส่กรอกน้ำใหม่หยดอยู่ปบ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  <coughs> ใกล้แล้วค่ะท่านผู้ชมจากกระท่อม เถียงนาพาสุขเนาะ ถึกใจ เอฟ ซี ละมั้งอยากให้พ่อน้องเท็นมาซ่อมแซมเถียงนาบัดนี้ก็จัดไปแล้วจ้า เอาขนมสายแดก กินหมูกระทะแล้วเราลืมขนมนะมึงนี่ สมน้ำหน้ามา มึงเหี่ยวกับท่านละปอกพี่น้องเอ้ยตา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 ยมื้อนี้เขาสิได้ปอกมึงเหี่ยวอยู่มื้อนี้เพราะว่าบ่ได้ขุดดินขุดหญ้าฝั่งนี้เพิ่นว่าสิมุงสังกะสีว่าซั่นฝั่งนั้นจะมุงหญ้ามุงให้มันถี่ๆขั้นแรกก็เอาอันเปเอาหยังมาผูกอยู่ตารางเถียงเนาะให้น้องเติ้นมานอนยามหน้าใช่ไหมลุงป๊าดตัวมึงงี้เฮาแตกเฮ้ยสองต้นนี่ก็บ่ทันละเก็บซะมึงงี้ก็ได้อ้อยเป็นแต่แพงได้พี่น้องเถียงนาหมูม่วงอีพ่อเฮาบ่ดกซ้ำปีนี้เฮ้ยหึ
มันดอกหลังเขาหรือเปล่า ต้องดอกก่อนเขาถ้าออกก่อนเขามันไม่ค่อยนั่นหรอกมันไม่ค่อย
ไม่ค่อยติด เอาขี้งัวใส่แล้วก็ไก่มันซะ
ไม่รู้ไก่ไทยมาจากไหนไม่รู้
ดอกไม้ เอาไปซ้ำใหม่ไม่ได้บ่ลุงดอกไม้น่ะ
ต้องตัดแล้วทำดู
หึ
ตัดแล้วก็ทำต้องตัดเสร็จแล้วก็ตัดนั่นทำน้ำดูก่อน
นู่นน่ะตรงนู่นน่ะ
ว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
ตื่นเช้ามา
อากาศมันร้อนมันไม่ค่อยเป็นต้องรับแช่น้ำให้รากมันออกก่อน
ปกติพ่อใหญ่พาเราก็ประกาศแล้วมันต้องเตะว่ามื้อนี้มื้อวันศีลคือว่าบ่ได้ยินว่ะ
ลำโพงเสียเปล่า
ไม่รู้โทรหาอีเสี่ยวก็บ่ติดยายพ่อบ่อยู่บ่
ไม่ใช่หรือเปล่า
มียังไงอันนี้ก็เป็นมะนาวน้อยเด้อค่ะ
นี่ก๊อกนี่จะเสียบ่
หึ เสียมั้ง
งานใหม่เลย
ใช้ได้บ่ โอ้แม่น เสียมินิหากันหนึ่งหากันดังไพ่หนึ่งเขา พี่น้องจำฮอดนี้ก็สิลาเด้อพี่น้องจะสิลงไปหาตักบาตรก่อน โทรถามเสี่ยวก็ยังพอบ่อยู่หรือแนวใดคือบ่เห็นถังโป่งเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเที่ยงหน้าเฮาเนาะพาสุขสบายดี